ก็เป็นที่ยืนยันแล้วครับสำหรับ สี่ แพ็คใหม่ที่จะมาใน วันพฤหัสนี้มาเริ่มกันที่แพ็คแรกกันเลย แพ็คของอาร์เซนอลนะครับจะมีอยู่ สาม ตัวคือปีแรสเบิร์กแคมป์แล้วก็ อีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร มาดู พี โอ ที ดับเบิลยู Feature Player กันบ้างครับ จะมีเริ่มต้นนำทัพมาเลยครับ โทนี่โครสครับ เบอร์คูส เฮกเตอร์เบเยริน คือไม่ใช่โอบาเมยองนะครับผมแปลกใจมากที่ไม่ใช่โอบาเบเยริน เอ็นดีดี คาร์ลอส เมเรตฮาเลอร์ เวเรตอัลทินโอ้โหตัวนี้น่าสนใจครับ ตัวปีก ซ้ายของบาร์เซโลนา บาสโตนี่และกุนดูกัน กุนดูกันนี่มาเป็น feature ผมค่อนข้างสนใจอีกตัวหนึ่ง ช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างโดดเด่น มาเริ่มกันที่ club selection ครับมาสอง club selection คืออาตาลันตา ตัวแรกนะครับนั่นที่อิลิสติกโกเซนซาปาตา ดิจิมิสติโรเมโลฟิลเจอร์มาริโนสกิลี่เรดโบอ่านชื่ออาจจะมั่วนะครับ เพราะว่าชื่อมันค่อนข้างที่จะอ่าน ยากนิดนึงนะครับ และ club selection และอีกคำหนึ่งครับเป็นคำของนาโปลีนาโปลีนำทัพมาโดยคูลิบารีเฟอร์นลุยส์เซียนดิสกี้มาโนลาส มาเตนโรซาโน บากาโยโก มาลุยนะครับ ก็จะเป็นแพ็คทั้งหมดที่จะมาในวันจันทร์นี้